ก็เป็นคุณไพบูลย์เป็นคนนำร่องก่อนใช่ไหมคะ
ไพบูลย์เป็นตัวนำร่อง
ใช่แล้วตอนยุคพรรคไทยรักษาชาติและหลังจากนั้นก็กระแส ต่างๆก็ เป็นไปอย่าง
ไปนู่น <laughs> จะไปถึงเซ็นทรัลแล้ว แจ๋วหน้าแจ๋วจะจนหน้าเก โอ้แม่มะพร้าวเดือน
จะมีประชาชนออกมาต้านรัฐประหาร นอกจากต้นทุนอาวุธนอกจากต้นทุนยุทโธปกรณ์กำลังต้นทุนหนึ่งที่ผู้ทำรัฐประหารจะต้องจ่ายนั่นคือต้นทุนความศรัทธา ศรัทธาที่เหลืออยู่ไม่มากมันจะหมดไปถ้ารัฐประหารเกิดขึ้น ทั้งคนสั่ง คนเซ็น
เอาจองทั้งปี เอาว่าไงจ้าไหลเยอะเอาไหลตื่น เจอ ลงลงลง ถ้าใครอยากลดน้ำหนักแบบผมนะตั้งแต่ สิบสี่ ตุลานะ แปด กิโล มาร่วมชุมนุมกันนะฮะถ้าใครอยากผอมเทรนเนอร์มาเลยนะจ๊ะ แปด กิโลเนี่ยลดมาเห็นเห็นเนี่ย พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนคิดว่าตัวเองยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับ ออกมาเล่นออกมาที่
ฉันโดนเอาเปรียบขี่คอ ขอร้องไม่เคยจะได้พูดด้วยกัน พูดด้วยกัน จนทั้งปี
ขอบคุณคนที่ไม่กลัวติดคุกนะจ๊ะ เอา เอา
กินเงินเดือนแสนสองไปทำไม ในเมื่อพูดแทนเราไม่ได้สักอย่างนะครับ แล้วผลักภาระให้ประชาชนที่ไม่มีต้นทุนไม่มีอำนาจใดๆ ต้องมารับความเสี่ยงกับตรงนี้แทน ผมขอได้ไหม
เห็นไหมคะ เราเจอปัญหาแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไป
Every day and night. อาจจะเหมือนเราเพียงผ่านผ่านเมื่อพบเธอได้มีที่ฝันคือความจริงเราไม่ได้ละเมอรอ ของเธอเธอเธออย่าปล่อยฉันต้องรอรอรอเธอทุกคน One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you ไม่ได้
เอาอีกไหม เออเอาอีกก็เจอกันเวทีหน้านะคะ อยากจะบอกพี่
ประเทศที่ถูกชะกันที่เป็นไปทุกตะวันและราชการเป็นประเทศที่คู่ทางค่อนข้างจะน่ารำคาญประเทศที่มีกฎหมายและใช้ทุกคนลงหน้ากระดานประเทศที่แพ้กันสุขสำราญชีวิตอยู่ในตลาดที่ที่บ้านไปไปใต้บ้านทางไม่มีใครเจอกันในสภาประเทศที่ไม่น่าเอือมระอาที่ไม่ต้องบอกก็รู้ดีรู้ดีประเทศกูมี ประเทศกูมี ประเทศที่มีทุกสิ่งยกเว้นหนึ่งสิ่งคือสามัญสำนึกคือมันฝึกด้วยกันแตรเหมือนเป็นคาถาสารพัดนึกเรื่องนั้นจะตกผลึกอัดแน่นเป็นเพชรที่ส่งประกายเจ้าต้องช่วยกันเป็นผมมีตรงนั้นจิตตาของความเป็นกันตู้ตอบกันไทยสมองที่โง่เขลาคนไร้กันตอบสนองเฉยต่อความถูกต้องปล่อยให้สังชั่วและงานที่ไม่ยอมปกครองทุกสิ่งด้วยความมืดและความกลัวประเทศที่มี ประเทศกูมี วันนี้ทุกคนมาต่อสู้เนี่ย ชูกำปั้นของคุณขึ้นมา ชูกำปั้นของคุณขึ้นมา ผมอยากเห็นกำปั้นของคนที่มาต่อสู้ร่วมกันกำปั้น แล้วหันหลังเดินมา แล้วขอนิ้วกลางหน่อยแล้ว ประเทศที่มีแต่ก็โคตรมันดีงานรวมไม่ยั่งยืนตอนนั้นเขาเปรียบมีคนที่เกียจมันล่ำลือประเทศต้องความหมายและมีคนลำบากทุกอย่างเกินประเทศในล่างมามีรัฐประหารต้องคนละกำเกินประเทศที่ลั่นปืนใส่ผู้ชุมนุมในค่ำคืนประเทศออกกฎหมายแต่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ที่หมายเอาบ้านเมืองประเทศที่ตั้งตาขยายพันธุ์แต่งบไปมากเกินประเทศกูมี ประเทศที่มีความสามารถเสกกฎหมายกลายเป็นข้ออ้างประเทศที่ประชาชนแต่กลายด้วยความหวังเป็นท่อนบนและมีความจนเป็นท่อนล่างประเทศที่ดูแล้วยังหูตึงจึงไม่ได้ยินประชาชนในช่องว่างประเทศที่ต่างคนก็ต่างมองต่างก็ชอบรับฟังประเทศที่เก่งบัญชีในข้อสอบแต่ก็แย่งกันตอบเพราะต่างชอบนับตังค์ประเทศที่ใส่สัญญาหลอกหลอกเป็นกระสุนลงมาบอกสร้างมาบอกหลอกบอกให้รับมันประเทศที่แจกเก้าอี้ในคำสอบผมดูออกเราชอบนั่งนับวันพร้อมๆกันประเทศกูมี ประเทศกูมีประเทศประเทศกูมี พร้อมกันอีกทีพร้อมกันอีกทีประเทศกูมี และเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝัน ที่ พัดละอองลอยออกลงในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คน ปลูกฝังสวนของเรา
การต่อสู้บน หนทางประชาธิปไตยยังอีกยาวไกลนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ท้อ ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน ความคิดมิอาจขัง เพียงกรงขังมิอาจกั้น เพียงรอยขีด
คอยกีดกัน ใช่ลบฝัน ที่เรามี บทเพลงเพื่อพี่น้อง จะรับร้อง จากทุกที่ ด้วยบทเพลงแห่งเสรี ด้วยบทกวี เพื่อผู้คน เพื่อนยังคงฝันใฝ่ประชาชนยังคงฝันใฝ่และตราบใดที่ฟ้าหมด ด้วยบทเพลงของสามัญชน บนเส้นทางที่เราเดิน บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไป อาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ ชีวิต หลากหลาย สอกซ้อนซ้ำซ้ำ คงค
เราคือเพื่อนกัน
แต่ตอนลงท้ายต้องเป็นสาระ ทำตัวเป็นไดโนเสาร์ ยุ่งแต่เรื่องของพวกเขาของข้างหลังเป็นถามหา ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายต้องเป็นสาระ ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายต้องเป็นสาระ อยู่ในกะลาที่มาครอบอยู่ในกะลาที่มาครอบยังจะมาตีกรอบอะไรอีกนักหนา
เวลาเราเข็นจะได้เข็น
เอ้าลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายต้องสระอา ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายต้องเป็นสระอา ทุกคนครับ เราขอ หยุดนิดนึงเราจะขอเปลี่ยนท่อนฮุกของเพลงนี้ใหม่นะครับผมอยากให้ทุกคนร้องตามกัน ลามาลีลา ขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆแต่ไปนั่งในสภาเอ้าลามาลีลาขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆแต่ไปนั่งในสภาเอ้าลามาลีลา ขึ้นต้นก็เป็นทหาร เอ้าลามาลีลา ขึ้นต้นก็เป็นทหาร จะไปนั่งในสภาประเทศไทยกับประเทศไทยถูกเขาครอบไว้อยู่แต่ในกะลาเอ้าลามาลีลาขึ้นต้นก็เป็นทหารนั่งนานๆจะไปนั่งในสภา ลามาลีลา ก็เป็นทหารพออยู่นานๆจะไปนั่งในสภาประเทศนี้เป็นของเรา ประเทศนี้เป็นของเรา ไม่ใช่ของเขาอย่างที่เขาหลอกมา ไม่ใช่ของเขาอย่างที่เขาหลอกมา ลามา
อ่ะ ออกมาลูกออกมา อย่าฉกชาวบ้านเขานะลูกนะ หมอบลงก่อนหมอบลงก่อนลูกหมอบลงก่อน ลูกต้องเงียบๆไว้เจ้าเจ้าเงียบๆไว้เจ้า แล้วค่อยแล้วแล้วค่อยย้ายตอนแล้วค่อยแล้วค่อยออกมาตอนที่เขายุบพรรคนะเจ้า
อีสีนวล
งูเห่า ตอนที่ผมไปจับมาได้ผมเห็นว่ามันเป็นสีส้ม แต่ผมดูดีๆแล้วมันไม่ใช่ส้มแบบจี๊ดจี๊ด มันเป็นส้มพาสเทล มันคืองูเห่าสีนวล อีกคนหน้าซื่อใจคด พี่น้องครับ ประเทศนี้เป็นประเทศของคนอยู่เป็น ใครอยู่เป็นก็รอด ใครอยู่ไม่เป็นก็โดนคดี แต่ถ้าอยากอยู่ไหนก็รอดกรุณาย้ายไปอยู่ที่นี่ครับอยู่วิทยา และตอนนี้นะฮะมีเสื้อยันออกมาแล้วนะฮะจากทีมงานขอนแก่นเสื้อยันตัวนี้ชื่อเสื้อยันอยู่วิทยารุ่น แคล้วคลาดด้วยบารมีเงิน ถ้าอยากจะให้ผมปล่อยของชิ้นต่อไป ต้องเล่นกับผมนะ เล่นด้วยกันนะ พี่น้องเอ้ย ถามอะไรตอบได้ หญิงรู้จัก ชายรู้จัก แอล จี บี ที รู้จัก แต่เขาไม่รู้จัก ถ้ามึงจะไม่รู้อะไรก็กลับเข้าไปอยู่ในขวดซีอิ๊ว เวลามาประชุมเดินตุ้มตะตุ้มตุยตุ้มตะตุ้มตุย ขอโทษเถอะ เอ็นดูน้อง อยากดูของชิ้นต่อไปหรือยัง อยากดูของชิ้นต่อไปแล้วใช่ไหม กรุณายกมือขึ้นอย่างนี้ ขอโทษกาดอย่าตก โอเค โอ้ เยอะจริงๆพี่น้องครับ คนที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ต้องมีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่เคยติดคุก แต่นี่มันคืออะไร มันคือ ขอโทษนะครับทีมงานรักษาฟันกันทั่วหน้า โอเค นึกว่าเป็นรัฐมนตรีมาจากไหนปัดโถเอ้ยไอเด็กส่งแป้ง มึงส่งแป้งให้ใครแกวะถึงรอดมานานขนาดนี้ พี่น้องครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ อย่าให้ผมเอามาเยอะกว่านี้เลยกล่องผมเล็กจริงๆแล้วผมมีเป็นยี่สิบรายการ พี่น้องครับชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ไหนใครมาจากภาคเหนือยกมือหน่อย ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน รบกวนพี่น้องชาวอีสานนะครับ ถ้าผมชูสิ่งนี้ขึ้นกรุณาบอกด้วยนะครับว่ามันชื่อว่าอะไร ทำไมทุกคนลุ้นกันเลย ลุ้นกับหวยออกยังไม่พอยังต้องมาลุ้นของในกล่องผมอีกเหรอ พร้อมยัง มองไม่เห็นก็ยังไม่เอาขึ้นไง This is a ใบแมงลัก ภาคอีสานผมเรียกว่าผักอีตู ใส่ต้มยำก็อร่อย ใส่แกงก็อร่อย ใส่หมกก็อร่อย แต่บริหารประเทศหมาไม่แดก โอเคนะฮะ หมดเวลาของตลกอุปกรณ์ ขออนุญาตแป๊บนึงผมเล่นแล้วผมก็เก็บเองเพราะผมเป็นคนมีความรับผิดชอบ ประเทศนี้คนไม่รับผิดชอบมันเยอะแล้วผมขอเป็นคนหนึ่งที่รับผิดชอบแล้วกัน พี่น้องครับ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้